กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้คือผมเตยคนเดิมเพิ่มเติมที่ GartoonNew อีกเช่นเคย วันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์อนิเมะหลังดูจบตอนที่สองของเกิดมาที่กลายเป็นสลามไปซะแล้วนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับสเฟียเนี่ยกำลังต่อสู้กับชิออนอยู่นั่นเอง แล้วในตอนนี้นะครับเราจะได้รู้นะครับว่าฝีมือของชิออนและสเฟียเนี่ยก็อยู่ในระดับที่สูสีและพอกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการลุกการต่อสู้การตั้งรับนะครับพลังนั้นอยู่ในระดับเดียวกัน และการต่อสู้นะครับก็มาถึงจุดจบนะครับเมื่อชิออนของเราเนี่ยเตรียมตัวใช้พลังเพื่อเป็นการปิดท่าไม้ตายนะครับแต่แล้วนะครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับชิออนที่ชาร์จพลังเต็มที่เตรียมงัดแล้วเนี่ยก็มีน้องงูของเราเนี่ยครับมาขวางเอาไว้เนาะทำให้นางเนี่ยไม่สามารถปล่อย skill ไปได้นั่นเอง แล้วทีนี้มันจะเป็นยังไงต่อล่ะเหรอนางของเรานะครับก็ไม่สามารถที่จะควบคุมพลังได้ยังไงล่ะก็กลายเป็นว่าริมูรุของเรานะครับก็ได้โชว์เมพในการกินพลังของชิออนไปนั่นเองผ่านภาพทางด้านของน้องงูนะครับเมื่อรู้ว่าชิออนเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมพลังได้แล้วเนี่ยก็เกิดอาการเกร็งๆนิดๆเนาะอารมณ์ก็ประมาณว่าหนูไม่รู้หนูไม่เกี่ยวนะคะแต่พอเรื่องทุกอย่างจบลงแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นสีหน้านะครับของทั้งสองคนนะครับที่เป็นถึงกองกำลังหลักของคาริออนหรือเจ้ามารคาริออนนี่แหละพวกเธอนะครับต่างตกตะลึงนะครับว่าริมูรุสามารถรับการโจมตีของชิออนที่เป็นพลังเวทแบบอัดรวมเหมือนบอลสัตว์หางเนี่ยได้ยังไงนั่นนะครับทำให้พวกเธอนะครับยอมรับในตัวของริมูรุไปในตัวนั่นเองต้องเรียกว่า skill พระเอกนั้นมาเต็มเลยนะครับสำหรับฉากนี้พอเรื่องวุ่นวายผ่านไปแล้วนะครับมันก็มาถึงช่วงกินเลี้ยงสักทีช่วงกินเลี้ยงเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าลูกน้องของเจ้ามารคาริออนเนี่ยชื่นชอบเหล้าและอาหารของเมืองแทมเพสเป็นอย่างมากและเราก็จะได้เห็นนะครับว่าอาณาจักรของเจ้ามารคาริออนเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผลไม้นั่นเองและแน่นอนนะครับว่าอาณาจักรของเจ้ามารคาริออนเนี่ยไม่ทำการค้ากับผู้ใดเลยการจะคบหาสมาคมกับเจ้ามารคาริออนเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเลยทางน้องเสือแล้วก็น้องงูของเรานะครับก็ได้เสนอให้ริมูรูเนี่ยนะครับผลิตเหล้าในจำนวนมากๆนะครับแล้วก็ส่งมาให้นางด้วยฉากนี้เราจะได้เห็นนะครับว่าจะมีการค้าขายเกิดขึ้นแล้วนั่นเองแล้วก็ต้องบอกด้วยนะครับว่าริมูรุเนี่ยเป็นคนที่หัวดีมากๆเลยนะครับโยนในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดเนี่ยให้คนอื่นทำเสมอจนน้องนะต้องร้องเลยครับก็แอบสงสารน้องของนิดๆเหมือนกันนะสมกับเป็นคุณริมูรุจริงๆสั่งงานเสร็จปุ๊บก็เดินออกจากห้องไปเลยนะน้องเนี่ยเหวอเลยแล้วในที่สุดนะครับงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาคณะทูตของเจ้ามารคาริออนเนี่ยก็ได้เดินทางกลับไปนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการพบปะกันที่ดีมากๆเลย ต้องเรียกเลยนะครับว่าเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีโคตรๆเลยในฉากนี้นะ แต่ว่าใช่จะกลับไปหมดซะทุกคนนะครับ ก็ต้องมีคนที่อยู่เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆของเทมเพสบ้าง แน่นอนนะครับของเทมเพสเองก็เช่นกัน จะต้องมีการทิ้งคนไว้รีบเพื่อเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆของเมืองของเจ้ามารคาริออนเหมือนกัน แล้วแน่นอนนะครับว่าคนที่อยู่เนี่ยก็ต้องมีคนที่เป็นคู่แข่งหัวใจของยอนด้วยเช่นกัน นั่นคือกูซิตนั่นเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่ากูซิตเนี่ยก็เป็นตัวละครที่จะมีบทบาทสำคัญในอนาคตอย่างมากเลยทีเดียว ตามมาด้วยฉากที่ใครหลายคนนะครับเห็นก็ต้องอมยิ้มเหมือนผมบ้างแหละ หรือไม่ก็ต้องขำกักเหมือนผมบ้างแหละครับสำหรับปรมาจารย์ดาบฮาคุโร่ยอนเองเนี่ยก็เป็นศิษย์ของฮาคุโร่ริมุรุเองก็เป็นศิษย์ของฮาคุโร่เรียกได้ว่าตัวละครหลักๆส่วนใหญ่นะครับที่เก่งๆเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของฮาคุโร่กันทั้งนั้น ต้องบอกเลยนะครับว่าปรมาจารย์แห่งดาบฮาคุโร่เนี่ยไม่ได้ชื่อที่มาเล่นๆเลยทีเดียว ทางด้านความสัมพันธ์ระหว่างลูกศิษย์และอาจารย์อย่างริมุรุและลูกศิษย์ทั้งห้าคนของเขานะครับก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน แอบแวะเวียนไปหาอยู่ไปเรื่อยๆเรียกได้ว่าเป็นห่วงกันจริงๆ ก็เป็นธรรมดาเนาะที่คนเป็นอาจารย์จะห่วงลูกศิษย์หรือไม่แน่นะครับเขาอาจจะไปหาใครสักคนในกลุ่มเด็กนักเรียนห้าคนนี้ก็ได้ฮันแน่คิดกันแล้วล่ะสิ ทางด้านของยอนเองนะครับหลังจากที่พักผ่อนหย่อนใจฝึกวิชาดาบกับอาจารย์ฮาคุโร่จนพอใจแล้วเนี่ยก็ได้เวลาที่จะต้องออกเดินทางอีกครั้งเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับซึ่งนั่นนะครับก็เป็นงานของยอนนั่นเองจากนั้นไม่นานนะครับตัวแทนของแทมเพสเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นการประชุมเนาะว่าได้อะไรจากการไปประเทศของเจ้ามารคาริออนบ้างแน่นอนนะครับว่าตัวแทนที่ส่งไปเนี่ยก็มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้น และแน่นอนนะครับข่าวที่ได้รู้กลับมานั่นก็คือการเกษตรของจอมันคาริออนเนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆการเพาะปลูกนะการเกษตรเนี่ยจัดว่าที่หนึ่งเลยทีเดียวและในครั้งต่อไปเนี่ยริมูรุก็ตั้งใจว่าจะส่งตัวแทนที่เกี่ยวกับเกษตรเนี่ยเป็นหลักไปเพื่อศึกษาเกษตรทางฝั่งนู้นเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งด้วยในฉากนี้นะครับเราก็อาจจะรำคาญกันนิดนึงเนาะเพราะว่าพ่อของรีกูเนี่ยครับร้องไห้ไม่หยุดเลยเรียกได้ว่าโอ้ยมันจะร้องอะไรนักหนาวะเนี่ยทางด้านของเบนมารุนะครับก็กลับมารายงานผลกับท่านริมูรุของตนเองก็รายงานไปนะครับว่าเจ้ามารคาริออนเนี่ยสามารถเชื่อใจได้ดังนั้นนะครับในการเป็นตัวแทนคราวหน้าเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้ตัวเองไปก็ได้ให้คนอย่างริกูไปก็ได้น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าท่านเจ้ามารคาริออนนะครับก็ไม่ได้เป็นศัตรูดังนั้นนะครับเบนมารุของเราเนี่ยจึงวางใจ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเบนมารุเนี่ยก็ยังบอกด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ยได้ไป fight กับเจ้ามารคาริออนมาแล้วและได้บอกอีกด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ยถึงกับเปิด ulti แล้วแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะเจ้ามารคาริออนได้เล่นเอาริมูรุของเรานะครับผวาเลยเฮ้ยนี่เองไปตีกับจอมมารมาเหรอ แน่นอนนะครับเบนมารุของเราก็ไม่รู้นะครับว่าริมูรุคิดอะไรอยู่และยังมีหน้ามาอวดอีกนะครับว่าตัวเองเนี่ยชนะฟอบิโอ ก็แน่นอนแหละครับเบมารุเนี่ยก็ต้องเก่งกว่าฟาบิโออยู่แล้ว แต่ที่น่าสงสารนะครับคือริมูรุเนี่ยแหละริมูรุเนี่ยคงตั้งใจแล้วนะครับว่าจะไม่ให้เบมารุเนี่ยออกไปเพ่นพ่านข้างนอกแน่ๆเลย ตัดภาพมาอีกด้านนึงนะครับหลังจากที่ริมูรุเนี่ยเคลียร์กับเบมารุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็มาถึงตาชิออนมั่งครับเนื่องจากว่าริมูรุของเราเนี่ยจะต้องไปประเทศของคนแคระดังนั้นนะครับริมูรุของเราเนี่ยตั้งใจที่จะพาแค่ชูนะไป แต่ว่าทีเนี้ยชิออนเนี่ยไม่ยอม เข้าใจว่าทั้งสองคนหนีไปเที่ยวกัน ชิออนของเราเนี่ยก็ร้องโวกเวกโวยวายเลย ในฉากนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันอบอุ่นดีนะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นครอบครัว โดยที่มีน้องสาวเป็นชิออนอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยมันน่ารักดีอ่ะ มันเหวี่ยงเต็มที่เลย เออ เกิดอาการ moment ที่แบบว่าเฮ้ยมันรู้สึกอบอุ่น อบอุ่นมากๆจริงๆฉากนี้ ผมก็อดอมยิ้มไม่ได้จริงๆนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ฮาจริงๆ และต้องบอกเลยนะครับว่าในฉากเนี้ยผมว่าสงสารลีกูจริงๆนะครับที่ต้องคอยเก็บกวาดเนาะ เหนื่อยแทน <laughs> ระหว่างทางที่ไปหากษัตริย์กาเซลหรือประเทศแห่งคนแคระเนี่ยก็ได้เจอกับพวกของเกลด้วย เกลเองเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการก่อสร้างถนนก่อสร้างทุกอย่างนี่แหละ ต้องบอกได้เลยนะครับว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะจริงๆ ในตอนที่เราเห็นในตอนแรกๆอ่ะก็มาเป็นพวกออคที่ดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ เราได้เห็นพัฒนาการของพวกเขาเนี่ยคือแบบดูดิ เป็นหมูตัวกลมน่ารักไปเลยอ่ะ เออ ก็กลายเป็นว่าเป็นอะไรที่แบบน่ารักไปอีกแบบนึง และอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือต้องบอกเลยนะว่าเขาเป็นกองกำลังหลักเลยนะ ถ้าเกิดสมมติมีศึกสงครามเนี่ย อ่า เพราะมีจำนวนที่เยอะมาก ดังนั้นนะครับผมจึงบอกเลยว่าเกลเนี่ยเป็นตัวที่น่าจับตามองในอนาคตอย่างมาก และในปัจจุบันนะครับเขาก็กำลังทำทางอยู่เนาะ ทางไปหากษัตริย์กาเซลนั่นเอง และระหว่างทางริมูรุของเราเนี่ยก็ได้แวะมานะ แล้วก็เอาเบียร์มาให้พวกเกลด้วย พวกเกลเองก็ต้องชอบอยู่แล้วละเบียร์เนาะ พวกของกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า ต้องบอกนะครับว่าเป็นฉากที่ผมทำให้ผมรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรกั้นระหว่างแบบว่าเฮ้ยเจ้านายกับนายจ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเออเป็นครอบครัวเหมือนกันอันนี้ เมื่อริมูรุของเราเนี่ยมาถึงประเทศแห่งคนแคระเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นฉากที่น่าคิดถึงอีกหนึ่งฉากนะ เพราะว่าในฉากนี้เราจะได้เจอตัวตัวละครที่แบบว่าในภาคหนึ่งอ่ะ เอออย่างไคโดอย่างเงี้ย ไคโดนี่ไม่ใช่ไคโดในเรื่องวันพีซนะ คือไคโดไอคนที่อยู่กับไคจินอ่ะ อ่า นั่นแหละครับ ก็เป็นการปล่อยมุกฮาๆขำๆนะ ก็คือไคโดถามว่าเห็นริมูรุไหมริมูรุอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย พอทั้งสามคนได้บอกนะครับว่าริมูรุก็อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง อ่า ทั้งสามสี่คนพูดพร้อมกัน อ่า มันก็เป็นฉากที่ฮาเลยเนาะ แอบผมว่าตอนนี้มันตบมุกเยอะดีผมชอบนะ เราได้เห็นบรรยากาศเก่าๆด้วยนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ อืม เยี่ยม ใช้ได้ <laughs> และในที่สุดนะครับ เราก็มาถึงสักทีครับสำหรับกษัตริย์กาเซลนั่นเอง ผมต้องบอกเลยนะ กษัตริย์กาเซลเป็นตัวละครที่น่าดุมากๆเลยนะ <laughs> ส่วนตัวผมคิดอ่ะ ก็มาเจอแล้วก็ในฉากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็ตัดจบ อืม ก็ถือว่ามาเจอแล้ว ก็โอเค และอนิเมะในตอนที่สองเนี่ยครับก็จะจบลงด้วยฉากนี้ครับ นั่นก็คือฉากตอนที่มิวรันของเราเนี่ยกำลังโดนเคแมนข่มขู่อยู่ด้วยส่วนตัวนะผมว่าสงสารนะมิวรันน่ะเป็นผู้หญิงที่ดีมากๆเลย แต่ว่า ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของนางอะนะเออเนาะก็เลยมาเป็นทาสของเคแมนซะงั้น สรุปแล้วนะครับผมก็เลยจะบอกว่า ผมรู้สึกขัดใจฉากนี้จริงๆเลยอะคือแบบเฮ้ยอยากช่วยมิวรันมากแต่ทำอะไรได้อะเออ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวนางก็เจอคนที่ดีเองแหละตอนนี้อีกนิดเดียวเดี๋ยวก็เจอ แล้วเพื่อนๆรู้สึกยังไงกับอนิเมะตอนที่สองบ้างครับ ถ้ารู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ ผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลย อาจจะไม่ตอบทุกคนนะครับ ก็คลิปคลิปนี้นะครับผมจัดทำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะนั่งแล้วพูดคุยนะครับว่าผมรู้สึกไงกับฉากนี้เฉยๆนะครับไม่ได้มาทำการสปอยแต่อย่างใดเนาะหรืออาจจะมีหลุดสปอยบ้างก็ต้องขออภัยด้วย ที่จริงมันก็อาจจะอยากสปอยเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับ มันก็ขอจบนี้แต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิป อี พี ต่อๆไปเนี่ยก็จะลงมาให้ทันกับอนิเมะตอนปัจจุบันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยล่ะ ขอบคุณสำหรับ fan art น่ารักน่ารักที่ส่งเข้ามากันนะครับ ถ้าเกิดใครคนไหนอยากจะส่งเข้ามาก็ที่เพจได้เลยนะ รักนะจุ๊บบ๊ายบาย